หม่ามี้คิดถึงเบบี้จังเลย โอ้ย นุ่น มีความสุขกับการที่ตัวเองได้ดิ้นเดี่ยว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  โอ้ หมูหันนะเนี่ย ดูแข้งขาเธอสิ เบบี เบบี้คนสวย เบบี้คนสวยของหม่ามี้ หม่ามี้คิดถึงมากเลยอะ คิดถึงเด็กคนนี้มากเลยอะ คิดถึงที่สุดเลยอะ สุดหัวใจเลยอะ เดี๋ยวเจอกันนะลูกนะ เดี๋ยวหม่ามี้ไปหานะลูกนะ ปั๊ปปี้ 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 มาดามวาสนาคนสวยของหม่ามี้ หม่ามี้คิดถึงมากเลย คิดถึงที่สุดเลย ที่สุดเลย คิดถึงมากเลย คิดถึงอะ คิดถึงที่สุดเลยอะ คิดถึงอะ เดี๋ยวแม่ก็กลับไปหาแล้วนะลูกนะ เดี๋ยวหม่ามี้กลับไปหาเบบีนะลูก แม่จะซื้อของซื้อขนมให้นะลูกนะ คิดถึงเบบี้จังเลยนะ คิดถึงมากเลย คิดถึงที่สุด <laughs> ปั๊ปปี้ ปั๊ปปี้ นู่น ชอบ นั่น ชอบมาก ชอบที่สุดเลย ชอบสุดๆ เลย <laughs> หมูหรือหมานี่ หมูหรือแมวนี่ หมูหรือแมวหมานี่ ปั๊ปปี้ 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 นั่น ปั๊ปปี้ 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 กุ้งกุย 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 กุ้งไก่ กุ้งกุย น้ำกุย กุ้งกุย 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 ปั๊ปปี้ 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 <laughs> อีหมู อีหมูหัน